มาแล้ว Let's go อะไรดีวะ ตอนนี้แล้วกัน โอ้ ทำไมเสียงเอฟเฟกต์มันดังวะ True Damage ก็โอเคว้าว พ่อ วันนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค เราจะยืนอยู่ที่3 comp นี้นะครับ Execute Guardian True Damage จะไหวไหม ดูกัน เดี๋ยวนะ ไอ้เคียนี่เลือด130เลยเหรอ โอ้ยเฮียทาริกกูไปตัวแรกเลยสัส เออ เอาเด้ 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 มันดี เออ โห มึงสายอีโมอ่ะ เอาอะไรดีวะ ตอนนี้เราควรจะบวกเลือด บวกเกราะให้แท้งเราก่อน เอา มาก่อนนะ เกราะกูลืมด้วย กูเอาเคนเนนยืนหน้าตลอดเลยไอ้เหี้ย โอเค ซื้อมาก่อน ขายเลียทิ้งไป เด็กเต็ม ลง มีเพิ่ม โอเค ต่อไปเราลงอะไรเพิ่มเดี๋ยว Execute เหลือ เซมิล่า อากาลิ คาทัสเหรอ ท้ายเกมเราซื้อคาทัสก็ได้ ก็ True Damage เอ้ย ไม่ เอ้ย เออ Guardian กับ True Damage ดีกว่า ตอนนี้เรามียาสุโอะกับเซน่าแล้ว เราสามารถ build True Damage ไปที่4ได้ โอเค แต่เคนเน้นกูขาดอีก2ตัวก็จะ3ดาว โอเค ก็ True Damage เหมือนกัน นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย Guardian Execute อ่ะ เอา Execute มา <laughs> ทาริกไปอยู่ อันนี้ไป Execute ไป โอเค เคนเน้น มา เหลือตัวเดียว ทาริกกูแตกแล้ว <laughs> ทาริกกูแตกแล้ว เอ้ย เอ้ย เอามันดิ เอามัน เอามัน เอามันในที่อ่ะ เอามัน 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 โอ้โห Hand of Justice Globe Big Grab Gain Random Complete To copy ไม่อยู่เฟอ เอาอันนี้ดีกว่า รีโลไปก่อน เอ้ยไม่ใช่ทุยอัพเอาไปเอ้ยทีหนึ่ง ได้อยู่แล้วลูกกูว่าลง ยาสุ เอ้ยเอ้ยเออเอาตัวหลังก่อน ต้องมาเอาไอ้เฮียโอลาฟเนี่ย เอาแม่งดิ แข็งนะก่อ สักทีพัง มาเอ็กโก้เอ็กโก้ เอ็กโก้อย่างเงี้ยโอ้โห ได้อันนี้3 ดาวแล้วลุมมันลุมมันลุมมันไอ้เหี้ยลุมมัน ไหวไหม ไหวดิวะ เฮ้ยอ่ะ กูจำไม่ได้เหมือนกันว่าของนี่มันบวกอะไรดิ อันนี้บวกกับ เอ้ยมาไวกว่าที่คิดเว้ย เออสวยดิ เอาแม่งท่าหลีกกูบางบางไอ้เหี้ย โอ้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 ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้ยกระจายกันเออกระจายกันตีกระจายกันตีโอ้ยโดนใบ เออโดนเอ็มบอทเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เอามากัน เคนเนนมึงมีแต่เลือด สู้เคนเนนกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย โอ้แต่มึงยิงรัวชิบหายเลยวะเออว่ะเพิ่งสังเกตเวกกูไม่ออกเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย เออ ประมาณนี้ละกัน Smash me เออ โอ้มันเจาะเกราะนี่หว่า อันนี้แล้วกัน เอ้ยน่าสนใจ เอ้ย เอาเซน่าลงเพิ่ม คือเซมิล่ามาสวยครับ หรือเราลงเอ็กโก้ก่อนเอ้ยไม่เอา True Damage ก่อนเอ้ย True Damage เหมือนกันนี่หว่า แล้วเราค่อยลงเซมิล่าดูมีแผนการมาก แต่กูอาจจะคิดผิดก็ได้ถ้าเกิดกูที่กูเปลี่ยนเมื่อกี้ <laughs> เพราะกว่ามันจะบวกไปอีกมันก็6แล้วอีกมันต้องบวกอีก2ตัว เราเน้นหน้าให้มันแข็งไว้ก่อนดีกว่า ซึ่ง กลัวได้กลัวได้มึงรีบยิงดิเออกลัวได้อยู่ การเดียน ขาดอ๋อกูมีเทรดนี่ว่ะ เออ กูเอาโยลิกมาก่อนแล้วกัน การเดียน ดาบกับอันนี้อ่ะไอแอนสเลเยอร์ เอ้า เอามันดี เอามันดี โอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้วไอสัตว์ อ้าฟาก ต้องรีบลงการเดียนแล้วอะ โอ้เพิ่งมาไอ้เหี้ย อีกหนึ่ง เอา ต้องเลือกระหว่างเทรด กับโยริก จริงๆก็ไม่ต่างอะไรกันมาก แต่ว่ากูมี5ดาว กูก็ลง5ดาว ไม่ใช่5ดาว 5เหรียญไอ้สัส ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนเดิมอะไอ้สัส โอเค ได้อยู่ สวยดิ เดี๋ยวค่อยเอาอากาลีลง เอามัน เอามันอีกนิดเดียว <laughs> Oh my god damn bro เฮ้ย มาช่วยเพื่อนมึงหน่อย เอ้ย สู้กับตัวใหญ่นี่อ่ะ ไอ้เหี้ย เอ้ย ได้อยู่ ได้เปล่า กูเพิ่งเห็นโมเดคายมันใส่บัตรเติร์ดนี่หว่าไอ้สัตว์ <laughs> ดูดเลือดมันเลยดิ อากาลิกู2ดาวแล้วแต่ไอ้เหี้ย โอ้ ทาริกกูขายทาริกออกดีไหมเนี่ย เอ้ย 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 ไม่ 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 ไอ้สัตว์ไม่ขายดิ เอากากอยแล้วกัน กูไม่รู้ละ อย่างน้อยเอาอันนี้ลงได้เหมือนกัน เทรสเพิ่งมา โอ้เชี่ย ยับจังอะ โอ้ กูเจอใครเนี่ย ไอ้เหี้ย 2ดาวไว้จัด โอ้เชิด โอ้เชิด โอ้ พ่อมึงไอ้เหี้ย กูเพิ่งเห็น 3ดาวอย่างต่ำก็4ตัว แล้วที่กูเห็นก่อนหน้านี้ เอ้ย ที่กูไม่ได้เห็นก่อนหน้านี้ แม่งกี่ตัววะ กดรัวเลยไหม ไอสัตว์ขาดอีก10จะรอดไหมก่อนตาเนี้ย ตอนนี้กูจะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดแล้ววะ บร บร ไม่รู้อะ กดมาก่อน <laughs> กูไม่รู้แล้วอะ ยังอีกเหรอ ต้องตายอีกคนหนึ่ง ก็ดูมีทรงอยู่นะ ก็ดูมีทรงอยู่ กูลืม กูได้ของมานี่หว่า กูลืมใส่ <laughs> เอาแม่ง ตัวลิกมา ทำไมตอนนี้ครับ ไม่รู้อะ ดีไปก่อนเอ้ย bro god damn man คือเคลียร์หน้ามาทำไมวะ ไม่รู้หลอดไหม เอ้ยก็พอได้อยู่ มีแบ่งทับหน้าทับหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค โอเค โอเค โอเคเลยอ่ะ เฮ้ย เหลือ2คนแล้วเหรอ <laughs> เหลือ2คนแล้ว กำลังคิดอยู่ว่ากูจะเอาเคลียร์หน้ากูลงแทนไอ้นี่ดีไหม ไอ้ เหี้ยเนี่ย ชื่ออะไรวะ เทรด ไอ้เหี้ย ถ้าลงอันนี้ก็จะเป็น True Damage 6 แต่ว่า Guardian ก็จะตกไปอันนี้ เฮ้ย กูลืมเปิด ไปก่อนเลย อ๋อ ไอ้เหี้ย3ดาว5ตัว กูว่าแล้วไอ้เปรต โอ้โห โอ้โห เฮ้ย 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 bro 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 god damn bro <laughs> bro I got it man bro we the shit bro กูจบไลฟ์ได้แล้วครับ กูจบไลฟ์ได้แล้ว ไอ้เหี้ย นี่ครับ นี่เฟี้ยว นี่คือผลประกอบการของเรานะครับ <laughs> number one ครับ number one number one โอ้กูนอนหลับแล้วครับ นอนหลับแล้ว โอเค ก็ ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ TFT ไว้เจอกัน รอบหน้านะฮะ กับ Game หมา นะครับ Game หมา The Series นะครับ ไม่มีอะไรละ วันนี้ได้ที่1 เล่นตาแรกก็ได้แชมป์อ่ะ ไอ้เหี้ย ได้ไงวะ <laughs> ได้ตาแรกได้แชมป์กูยังงงเลยว่าไอ้เหี้ยได้ไงอ่ะ แต่ก็นั่นนะครับ ตามนี้ บายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ